ที่ไปสร้างชีวิตใหม่ให้กับคนอื่น นอกจากจะทำบุญให้คนแล้วทำให้ทำบุญให้โลกด้วยค่ะ มาช่วยกันนะคะ
ว้าวทำบุญให้โลกค่ะปรบมือให้กับคุณกลอยตาของเรานะคะจากบางจากค่ะต่อด้วย ผู้บริหารของเราท่านต่อไปเชิญเลยค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะ นอกจากจะไปช้อปปิ้งที่บิ๊กซีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กล่องกล่องเครื่องดื่มต่างๆ ที่ดื่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เอามาทิ้งที่ บิ๊กซีได้นะคะ มาบริจาคได้ค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับบิ๊กซีตามด้วยเซ็นทรัลพัฒนาเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าเรานะคะจริงๆทุกวันเนี่ยจะมีลูกค้าที่เข้ามาใน พื้นที่เราเนี่ยเป็นล้านคนนะคะเราคิดว่าเพียงแค่ทุกคนช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือมันจะไม่มีขยะอยู่บนโลกนะคะเราสามารถเอาทุกสิ่งกลับมาใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ค่ะ
เยี่ยมค่ะปรบมือให้กับเซ็นทรัลพัฒนาและช่องสามของเราค่ะพี่ชาคริต
ครับก็ผมบอกแฟนๆช่องสามแล้วกันว่าอย่าสร้างเลยขยะแต่ถ้าได้มาก็สร้างประโยชน์มันฮะ
สั้นๆแต่ทรงพลังมากนะคะพี่แซคคะสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
เวลาที่เราบอกว่าเราอยากจะลงมือเพื่อสิ่งแวดล้อมอยากลงมือทำแล้วใครที่ยังไม่ได้ทำโครงการนี้แหละครับ ลงมือแน่นอน แล้วได้ทำแน่นอนได้ประโยชน์แน่นอนครับ
ยิ่งใหญ่สำเร็จงดงามจริงๆค่ะขอบพระคุณทั้งหกท่านค่ะขอบพระคุณมากค่ะสำหรับช่วงแรกนี้ขอเชิญทุกท่านยัง